J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเขียวนะคะ วันนี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆที่น่ารักนะคะ หยิบ writing นะคะ English Language Skill Helper เล่มนี้ขึ้นมานะคะ อ่าหยิบมาหรือยังคะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ อันนี้นะคะเราจะมาอ่านก่อนนะคะ In my house In my house In my house ก็คืออะไรคะ ในบ้านของฉันนะคะ Write the first letter of each word นะคะ เขียนตัวอักษรตัวแรกของคำนะคะ มาดูคำแรกนะคะ L A M P lamp L A M P lamp นะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ มาดูนะคะ เขาบอกว่า write the first letter of each word นะคะ เขียนตัวอักษรตัวแรกของคำ อันนี้นะคะ L A M P ตัวแรกก็คือตัวไหนคะ ตัว L ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตัว L ลงไป อ่า โอเค ต่อมาค่ะ C A R car ตัวแรกคืออะไรคะ ตัว C นะคะ C A R car เด็กๆก็เขียนตัว C เพราะว่าตัว C เป็นตัวแรก ต่อมาค่ะ G A T E gate G A T E gate คืออะไรคะ แปลว่าประตูรั้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว G นั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนตัว G ลงไป ตัวนี้นะคะ ตัวแรก ต่อมาค่ะ B I K E bike bike คืออะไรคะ อันนี้คือรถจักรยานใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตัว B ลงไป อ่ะ ทันไหมคะ ทันเนาะ ต่อมา H O U S E นะคะ house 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 คืออะไรคะ บ้าน อักษรตัวแรกก็คือตัว H นะคะ เด็กๆก็เติมลงไป อ่า เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ นี่ครูเขียวขอเขียน เป็นตัวอย่าง เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มา ลีนะคะ สิ ริ นะคะ อืม อ่า เด็กๆเขียนชื่อตัวเองเลยนะ ห้ามเขียนชื่อครูเขียวนะ อ่าเขียนลงไป อ่า แล้วก็ทีนี้ K จุดนะคะ สามทับสองนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูเขียวให้เวลานะคะ คือเขาบอกว่า write the first letter of each word ก็คือให้นะคะ เขียนตัวอักษรตัวแรกนะคะ โอเค เสร็จหรือยังเอ่ย อ่า เด็กๆบอกว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะ เขียนตามเลยนะคะลูก อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขออ่านทบทวนอีกรอบนะคะ In my house write the first letter of each word นะคะ เขียนตัวอักษรตัวแรกของคำนะคะ โอเค เด็กๆบอกว่าเสร็จแล้ว เราไปหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูเขียวขอลบกระดานก่อนนะ แต่ว่าชื่อไม่ลบนะคะ ส่วนหน้านี้ก็ให้เด็กๆที่น่ารักของครูเขียวเขียนชื่อเหมือนกันนะคะ เขียนชื่อทุกหน้านะคะ เพื่อฝึกการเขียนชื่อตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มาดูอันนี้นะคะ at the playground นะคะ at the playground นะคะ คืออะไรคะ ก็คือ ที่อะไรคะ ที่สนามเด็กเล่นนะคะ Write the last letter of each word ให้เขียนตัวสุดท้ายของตัวอักษรแต่ละคำ อันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปชิงช้าใช่ไหมใช่ไหมคะ S W I N G นะคะ swing แปลว่าชิงช้า เราก็มาเขียนเลยนะคะเด็กๆอ่ะ มาดูตัวสุดท้ายนะคะ last letter คือตัวนี้ เด็กๆก็เขียนตัว G นั่นแหละ โอเค ต่อมา S W E S A W นะคะ C สอนนะคะ คืออะไรคะ ไม้กระดานกระดกใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่ตัว W ไป เก่งมากค่ะ ต่อมา อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นสไลด์ลื่นนะคะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ ครูเขียวพูดผิด เป็นสไลเดอร์ หรือว่าเรียกว่า กระดานลื่นนะคะ สไลด์ สไลด์นะคะ สไลด์ อ่า เด็กๆก็เขียนตัวสุดท้ายของคำว่าสไลเดอร์ก็คือตัว E นะคะ อ่า เขียนลงไป ต่อมาค่ะ B A R bar B A R bar คืออะไรคะ bar ก็คือที่เอาไว้สำหรับโหนออกกำลังกายนะคะ เด็กๆก็เขียนตัวสุดท้ายของคำก็คือตัว R ยอดเยี่ยมมากค่ะ และต่อมาค่ะ B A L L ball B A L L ball เด็กๆก็เขียนตัว L นะคะคำสุดท้าย หรือว่าตัวอักษรตัวสุดท้ายนะคะ ต่อมา T O P top นะคะ แปลว่าลูกข่างเด็กๆเขียนตัว P เนาะ เก่งมากค่ะ โอเค ยอดเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อไปจะเป็นหน้า สามสิบ นะคะ วันนี้ให้ทำเยอะมากเลย สีหน้า <laughs> อ่า เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆที่น่ารักเขียนชื่อก่อนนะคะ มาดูอันแรกนะคะ as the breakfast as the breakfast at the breakfast breakfast ก็คืออาหารเช้านั่นเองนะคะ Write the first and last letter of each word นะคะ เขียนตัวอักษรตัวสุดท้าย ตัวแรกนะคะ และตัวสุดท้ายของแต่ละคำ อันนี้ the first นะคะ and last ก็คือตัวแรกและตัวสุดท้ายนะคะ letter of each word นะคะ มาดูอันแรก M I L K milk ตัวแรกคืออะไรคะเด็กๆ ตัวแรกคือตัวอะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ตัวแรกคือตัว M ตัวที่สองคือตัว K อ่ะ อันแรกเด็กๆเขียนตัว M ลงไปนะคะ อ่า แล้วก็ตัวที่สองคือตัว K เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ J U I C E นะคะ juice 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 ตัวนี้แปลว่าน้ำนะคะ อันนี้ครูเดาว่าน่าจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ strawberry juice นะคะ เป็นอะไรคะ เป็นน้ำผลไม้ค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นน้ำส้มก็เป็น orange juice นะคะ อ่ะ มาดูต่อมาค่ะ J U I C E juice นะคะ อันนี้ตัว J คือตัวแรกนะคะ ส่วนตัว E ก็คือตัวที่สอง เด็กๆก็ใส่ตัว J ลงไป โอเค ต่อมาแล้วก็ตัว E นะคะ ตัวสุดท้ายคือตัว E ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไป E double G นะคะ egg egg นะคะ อันแรกคือตัว E แล้วก็อันที่สองคือตัว G ให้เด็กๆใส่ตัว E ลงไป ต่อมาแล้วก็ตัว G ค่ะ ต่อไปนะคะ B R E A D นะคะ bread นะคะ bread คืออะไรคะ ขนมปัง ตัวแรกคือตัว B นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว D bread ที่แปลว่าขนมปัง อ่ามาดูเลย ตัวแรกเด็กๆก็เขียนตัว B ลงไป ตัวแรกนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว D เดี๋ยวเขียนตัว D ลงไป โอเค ยอดเยี่ยมมาก ต่อมาค่ะ F R U I T นะ fruit fruit นะคะ ผลไม้ ตัวแรกคือตัว F ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว T โอเค เด็กๆก็เขียนตัว F ลงไป วันนี้จะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อมาตัว T เถอะโอเค และสุดท้ายหน้านี้ให้เด็กๆของครูเขียวนะคะ เขียนชื่อนามสกุลไปด้วยนะ อันนี้ <laughs> เหมือนกับ เอ่อ จะเลยนิดนึงนะ ไม่เอาแบบนี้นะคะ เด็กๆให้ให้เขียนตรงตรงนี้นะคะ name ตรงนี้เนาะ แต่ว่าพอดีครูเขียวเลื่อนหน้า น้องเขาก็เลย เอ่อ เลยนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวครูเขียวให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะ ทันไหมเอ่ย อ่า อันนี้นะคะ at the breakfast at the breakfast นะคะ คืออะไรคะ อาหารเช้านะคะ อันนี้นะคะ milk นะคะ ตัวแรกคือ M ตัวสุดท้ายของคำคือ K นะคะ แล้วก็ juice นะคะ ที่แปลว่าน้ำผลไม้นะคะ ต่างๆ อ่ะ มาดูตัวแรกคือตัว J นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายคือตัว E แล้วก็มา E W G H นะคะ ตัวแรกคือตัว E ตัวสุดท้ายคือตัว G แล้วก็มา B R E A D bread นะคะ bread ที่แปลว่าขนมปัง ตัวแรกคือตัว B นะคะ ตัวสุดท้ายคือตัว D ต่อมา foot นะคะ ตัวแรกคือตัว F ตัวสุดท้ายคือตัว T นะคะ โอเค เด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราไปหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ อ่า ก่อนอื่นครูเขียวขอลบกระดานก่อนนะ อันนี้ชื่อจะตกล่องนิดนึงนะเด็กๆ เด็กๆก็เขียนชื่อนะคะ อันนี้คือ N A M E คือ name นะ ฝากจำคำศัพท์ด้วยนะคะ อันนี้คือแปลว่าชื่อของเรานั่นเองอ่ะ ให้เด็กๆของครูเขียวนะคะ เตรียมดินสอขึ้นมานะคะ อ่ะ มาดูอันแรก G R A โอ้ ขอโทษทีค่ะ the fruit the fruit นะคะ เด็กๆเปิดหน้า สามสิบเอ็ด หรือยังคะ the fruit คืออะไรคะ ผลไม้นะคะ เป็นยังไงคะ ผลไม้คือลูกใหญ่ไหมคะ ใหญ่เนาะ the นี่คือใหญ่ the fruit write a dash is missing in each word เติมอักษร A ที่ขาดหายไปในแต่ละคำ อันนี้ครูเขียวเติมตัว A ลงไปนะคะ เด็กๆอ่านตาม G R A P E grape grape อันนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าองุ่นนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ P E A นะคะ A R pear ที่แปลว่าลูกแพรนะคะ ต่อไป apple นะคะ เติมตัว A ลงไป A W P L E apple นะคะ แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่า แอปเปิล <laughs> ทับศัพท์มากเลยต่อไป M A N G นะคะ mango ก็คือมะม่วงนั่นเอง ใส่ตัว A ลงไป ต่อไป watermelon watermelon ก็คือ แตงโมนั่นเองนะคะ water ก็คือเหมือนแบบผลไม้ที่มีน้ำนะคะ มีรสหวาน ต่อไป banana B A N A N A นะคะ เด็กๆก็ใส่ตัว A ลงไป ครูเขียวก็จะเขียนแบบเด็กๆพลิกเอาแล้วกันเนาะ ตัว A มาด้านนี้เนาะ โอเค ได้อยู่เนาะเด็กๆ แต่ว่าของเด็กๆให้กลับด้านหนังสือเอาเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เรามาอ่านทวนอีกรอบนะคะ G R A P E G R A P E อย่าลืมออกเสียงตามนะคะ G R A P E grape นะคะ องุ่น ต่อไป A P P L E apple apple A P P L E apple แปลว่า apple นะคะ ต่อมา P E A R pear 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 นะคะ P แปลว่าลูกแพรนะคะ ทับศัพท์เลย ต่อมา M A N G O mango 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 คืออะไรคะ มะม่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็ W A T E R M E L O N watermelon คืออะไรคะ ก็คือแตงโมนั่นเองนะคะ แล้วก็ B A N A N A นะคะ banana ก็แปลว่ากล้วยนะคะ เด็กๆ โอเค เสร็จแล้วเด็กๆของครูเขียวเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลด้วยนะ อันนี้ครูเขียวเขียนอยู่ข้างล่าง แล้วก็ฝากไปท่องคำศัพท์ง่ายๆนิดนึงนะคะ M A N G O นะคะ mango แล้วก็ P E A R pear นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เด็กๆชอบมากเลย B A N A N A นะคะ banana โอเค สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบใจมากที่เด็กๆที่น่ารักทำงานได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังที่คุณครูเขียวสอนออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ หากผิดพลาดประการใดคุณครูเขียวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ